صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على
พร้อมยัง
ضيف الأماني والشرور
ไม่
เอายังอ่ะ
เอาใหม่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 
فيك العطاء والأجور
เอาใหม่เบ้ เมื่อไหร่
อ่าเอาใหม่อ่ะ
อ่า
สามสี่เอาดิ
เดี๋ยวเพิ่งดิยืนยืนด้วยกันดิยืนด้วยกัน
ด้วยกันดิ
ยืนด้วยกันอ่า
จืดดิเอาเลยแป๊บหนึ่ง ขอโทษนะครับ
ชื่อครับชื่อครับ
กลับมาครับ
ชื่อด้วยครับชื่อด้วยครับ
Okay, so my name is Nafit Venamakan. I am come from Electrical Engineering.
My name Fakhruddin Madin. I I'm engineering, civil engineering.
ผมอามีนมาอุเซน Civil Engineering
เอาโชว์
โชว์สามสี่
มหิดล Channel นะครับขอนำเสนอนาชีตจากเชค
เฮ้ยไม่ได้ใช่
ทั้งสาม
เชคทั้งสามคนครับเชิญครับ
From เมกะบางนา
สามสี่
เออเออ
ต่อต่อต่อ
เขามีคอรัส
بالحب ม่านใส่วันนี้หรือพรุ่งนี้ โอ้โห
โอ้ยนิดเดียวครับ
ไม่ม่านอ่ะ
เออเดี๋ยวยาม
มาไงสี
อ่า
ยามมาได้นะ
เดี๋ยวขอแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
ไม่ใช่เดี๋ยวยามมา
อ่าเชิญครับเชิญครับ
มาแล้ว
بالحب تلقاك البدور ضيف الأماني والشرور فيك العطاء والأجور يا مرحبا يا مرحبا الشرور.
And the more
بالحب تلقاك البدور ضيف الأماني والشرور
อะไรแก้เล่าเหรอบอง
فيك العطايا والأجور يا مرحبا
เอา
يا مرحبا زين الشرور.
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับยินดีต้อนรับนะครับพี่น้องเข้าสู่รายการมหิดลคลับ Channel นะครับตอนนี้เราก็ได้นั่งอยู่กับพี่น้องหลายคนนะครับก็อยากจะให้แนะนำตัวเองนะครับ เริ่มจากทางขวาของก่อนเลยแล้วกันครับ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์กับผมฟักรุดีนมาเตียนครับอยู่เรียนอยู่คณะวิศวกรรมศาสตร์สาขาวิศววิศวกรรมโยธาและสิ่งแวดล้อมชั้นปีที่สองครับ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ลุกมานุลฮากิมอาแวครับ อยู่คณะวิศวกรรมศาสตร์สาขาวิศวกรรมโยธา
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ชื่อนายอาฟิดแวนามะกันครับ ศึกษาอยู่คณะวิศวกรรมศาสตร์ไฟฟ้าครับ ชั้นปีที่สอง
ครับวันนี้นะครับ ก็เป็นโอกาสดีที่พวกเรานั้นจะได้มาพูดคุยกันในเรื่องราวของศาสนา นะครับ เราได้หยิบยกเรื่องหนึ่งนะครับที่มาจากคำพูดของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ซึ่งในโลกเนี่ยมันมีหลายคำพูดมากมายเลย แต่ คำพูดเนี่ยมันพูดถึงว่าเป็นเรื่องสำคัญนะเพราะว่า คำพูดบางบางประเภทเนี่ยมันให้ประโยชน์กับมนุษย์มาก คำพูดบางประเภทมันก็ทำร้ายมนุษย์ คำพูดบางประเภททำให้คนสองคนเนี่ยทะเลาะกัน สังคมหนึ่งกับอีกสังคมหนึ่งทะเลาะกัน หรือประเทศชาติเนี่ยทะเลาะกันรบราฆ่าฟันกันได้ สงครามโลก หรือว่าครั้งแรกและครั้งที่สองเนี่ยเจอเกิดมานะครับจากคำพูดทั้งนั้นเลย มีคำพูดเดียวมีคำพูดเดียวนะที่เราพูดเมื่อไหร่เนี่ยก็มีประโยชน์ นั่นคือคำพูดของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไม่ว่าจะเป็นกุรอานแล้วก็หะดีษก็ตามนะครับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยได้แสดง คำพูด ประเภทที่พูดถึงอนาคต ซึ่งในสมัยของนบีเนี่ยไม่มีเกิด ไม่ได้เกิดขึ้นมา เพื่อที่ให้พวกเราที่อยู่ในสมัยหลังจากท่านนบีเนี่ยตอนนี้ก็อยู่ประมาณกี่ปีแล้วครับ
พันสี่ร้อย
พันสี่ร้อยกว่าปีเนี่ยได้ ได้เห็นถึงความยิ่งใหญ่ได้เห็นถึงความจริงที่นบีนั้นถูกแต่งตั้งมีอยู่ประเภทหนึ่งครับก็คือนบีเนี่ยพูดในเรื่องของสัญญาณวันสิ้นโลก
วันพันสี่ร้อย
ก่อนที่จะไปถึงวันสิ้นโลกเนี่ยนบีพูดเยอะมากเลยนะครับว่าอะไรคือสัญญาณของวันสิ้นโลกวันนี้เราจะหยิบมาคำพูดของท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมหนึ่งประการครับที่นบีได้บอกว่า อันจาลิดะอัมมะตุร็อบบะตะฮาหรือว่าในอีกสายรายงานหนึ่งบอกว่าอันจาลิดะอัมมะตุร็อบบะฮา ทาสเนี่ยจะคลอดลูกออกมาเป็นนายของของตัวเอง
อืม
ในสายรายงานหนึ่งบอกเป็นผู้หญิงอีกสายรายงานหนึ่งบอกว่าคลอดออกมาเป็นผู้ชายแล้วก็นบีพูดต่อไปว่าวะอันตะรันฮุฟาอุรนออัลอาละฮ์ริอาอัชชะยะตะทอวะลูนะฟิลบุญญานจะเห็นคนที่ เขาเนี่ย เท้าเปล่า ไม่มีเสื้อผ้าใส่ เป็นกลุ่มชนที่เลี้ยงดูแพะเลี้ยงดูแกะ จะแข่งขันกันสร้าง ตึกราบ้านเรือน คำพูดที่นบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพูดเนี่ยมันเกิดขึ้นจริงแล้วหรือยังครับอยากจะเนี่ยอยากจะคุยกันกับพี่น้องทุกคนเลย
ครับ ก็อย่างที่ทราบกันดีนะครับว่าการสร้างสิ่งก่อสร้างอาคารใหญ่ๆก็มีเกิดขึ้นมาตั้งแต่ยุคสมัยก่อนๆอย่างอียิปต์ก็เคยได้สร้างพีระมิดมาขนาดใหญ่อย่างที่เรารู้
อืม ครับ
ที่เรียนประวัติศาสตร์มา และเมื่อ หนึ่งร้อยกว่าปีที่ผ่านมาเนี่ย เอ่อก็ได้สร้างหอคอยที่สูงที่สุดคือหอไอเฟลที่ประเทศฝรั่งเศส ซึ่งเป็นหอคอยที่ว่า เอ่อที่ว่าสูงที่สุดเพื่อที่จะ ให้แสดงถึงความมั่งคั่งเศรษฐกิจและความก้าวหน้าของเทคโนโลยีในฝรั่งเศส หลังจากนั้นเอ่อหลังสงครามโลกครั้งที่สอง ศูนย์การค้าจากฝรั่งเศสก็ได้ย้ายไปอยู่ที่สหรัฐอเมริกา อเมริกาก็เลยได้สร้างตึกขนาดใหญ่ชื่อตึก Empire State
อืม
ในเวลาต่อมาซึ่งเป็นตึกที่ครองครอง ตึกที่สูงที่สุด
ในโลก
ในโลกเป็นระยะเวลา สี่สิบกว่าปี
ครับ
และเมื่อสองศตวรรษที่ผ่านมา เศรษฐกิจต่างๆก็ได้แพร่ขยายไปทั่วทุกมุมโลกเอเชียก็มีเศรษฐกิจที่มั่งคั่งเข้ามามีบทบาทต่อโลกก็ได้มีการแข่งขันการสร้างตึกอย่างจริงๆจังๆเริ่มตั้งแต่ตึกในเอเชียที่สูงที่สุดคือตึกเปโตรนัส
เปโตรนัส
ที่ ที่มาเลเซีย
อืม
หลังจากนั้นไทเปก็ได้สร้างตึกไทเปหนึ่งศูนย์หนึ่งที่ไต้หวัน
อืมเพื่อมาแข่งกับเปโตรนัส
เพื่อมาแข่งเพื่อที่จะล้มเปโตรนัส
อืม
และไทเปที่สูงที่สุดในตอนนั้น ก็ถูกล้มโดยเบิร์จคาลิฟาหรือเบิร์จดูไบที่อยู่ประเทศอาบูดาบี
อาหรับเอมิเรตส์
อาหรับเอมิเรตส์
เอาเลย
และตอนนี้เบิร์จคาลิฟาก็ได้สูงที่สุดณตอนนี้ด้วย
ตอนนี้ปัจจุบันนี้นะครับ
ตอนนี้ครับ และยังมีแนวโน้มว่าได้ได้มีข่าวข่าวมาว่าประเทศซาอุดี
ซาอุดีของเราเนี่ยนะ
อืมบ่อค้าน้ำมันแหล่งใหญ่เลยจะสร้างตึกที่สูงเพื่อที่จะล้มเบิร์จคาลิฟาเป็นตึกที่สูงที่สุด
อัลลอฮฺ อักบัร
แล้วแต่นี่ไม่ใช่ตึกที่สูงแต่จะเป็นตึกที่แบบมีแหวกแนวมากที่สุดและมีการจะสร้างที่ดูไบคือตึก ตึกที่สูงอ่ะบางเข้าใจว่าตึกที่สูงเนี่ยแล้วจะมีการหมุนอ่ะเหมือนกับว่า ตัวหนอนอ่ะ
อืม
เออแบบนั้น เนี่ยคือตึกเนี่ย
สูงด้วยแล้วก็หมุนได้ด้วย
สูงด้วยแล้วก็หมุนได้ด้วย
หมุนเพื่ออะไรครับแสดงถึง
จะถือว่าความสวยงามความก้าวหน้าความมั่งคั่ง
ความก้าวหน้า
ความแปลกใหม่
ที่ ความแปลกใหม่ซึ่ง
เป็นสิ่งที่คนอื่นยังไม่ได้
คือ
ยังทำ
ทำ
สิ่งที่สิ่งที่ท้าทายว่า
ไม่ได้
อืม
คุณอยู่ในนั้นจะปวดหัวไหมเมื่อตึกนั้นหมุน เอ่อมีกลไกไงเนี่ยคือเป็นการ
อืม
มันหมุนหนึ่งร้อยแปดสิบองศาหรือเปล่า
มันใช่ครับ หนึ่งหนึ่งร้อย
แน่นอนนะคือ
สวยงามมากผมเดี๋ยวผมจะอืม
รอบนะ
อืม
สวยงามมาก
คืออะไรอ่ะ การแข่งขันการสร้างตึกเนี่ยมีแน่อย่างที่เราเห็นเนี่ยแต่ว่าที่นบีบอกว่ามาจากกลุ่มชนที่เป็นคนเลี้ยงแกะเลี้ยงแพะเนี่ยมันมันดูแล้วมันไม่ใช่นะ
มีมีแน่ครับ อืม อืม
เพราะว่าแต่ละคนที่สร้างในปัจจุบันเนี่ยก็คนรวยนั้นเลย
คนรวย
แต่ถ้าเกิดว่าเรามาสังเกตดูจริงๆแล้วเนี่ยอย่างที่น้องฟักรูดินบอกว่าที่แรกของการสร้างเลยคือที่ ยุโรปใช่ไหมฝรั่งเศสใช่ไหม
ยุโรป ฝรั่งเศส
ใช่
แต่ก่อนเนี่ยถ้าไปดูในศตวรรษหนึ่งนะครับ ฝรั่งเศสยุโรปเนี่ยเป็นประเทศที่ไม่มีความเจริญก้าวหน้าเลยเป็นประเทศของพวกคนป่าเถื่อนเลยถนนก็ยังไม่มีไฟฟ้าก็ไม่มีใช้ตอนนั้นในขณะเดียวในขณะเดียวกันเนี่ยในประเทศอาหรับเนี่ยรุ่งเรืองรุ่งเรืองมาก
อืม
รุ่งเรืองมากเลยนะแล้วก็ คนยุโรปเองเนี่ยที่นำโดยพวกโป๊ปอะแต่ก่อนนะโป๊ปเป็นผู้ที่ปกครองโป๊ปที่เป็นอะไรครับ
เป็นผู้นำทางศาสนา
ดูแลเรื่องของผู้นำศาสนาแล้วก็เป็นผู้
ครับ
ผู้นำทางทางนี้สังคมด้วยปกครองไม่อนุญาตให้ใครเนี่ยไปเรียนที่ประเทศอาหรับ
ครับ
ใครไปเรียนกลับมาเนี่ยฆ่าเลย
ทำไมอะครับ
เพื่อที่จะได้รักษาอำนาจของตัวเองไงถ้าคนไปเรียนเนี่ยมีความรู้กลับมาเนี่ยแล้วก็
อ่า
จะสร้างฐานบารมี
จะมีอืม
อืม
ของตัวเอง
โอ้โหนี่เป็นความคิดที่ชั่วร้ายนะแต่ก่อนที่เนี่ยเคยเป็นประเทศที่ไม่มีอะไรเลยครับเหมือนชนเผ่าเร่ร่อนไม่มีรองเท้าใส่ไม่มีเสื้อผ้าจะใส่
ว่า
แต่วันหนึ่งอะนะมันก็มีคนไปเรียนในประเทศอาหรับจริงๆอะคนไปเรียนศึกษาไปเรียนไปเรียนวิชาการเพราะว่าจริงๆวิชาการเนี่ยมันเกิดกำเนิดที่ประเทศอาหรับ ที่เราไปดูพวกคนที่อะไรครับคิดเรื่องเลขคิดเรื่องวิทยาศาสตร์อะไรก็แล้วแต่เนี่ยส่วนใหญ่แล้วเป็น มาจากอาหรับทั้งหมดเลย
ใช่มาจากอาหรับ
พอไปเรียนมาเนี่ยก็มาสร้างของตัวเองตอนนั้นยังการแข่งขันยังไม่เกิด
โอ้
ใช่ไหม เกิดก็คือ <coughs> ที่แรกเลยก็คือที่ฝรั่งเศส
ฝรั่งเศส
มีการสร้างตึกสูงขึ้นมาอย่างที่น้องฟารุนว่าแล้วมันก็กระจายไปสำหรับพวกบาดาวีอื่นๆนะถ้าถามว่าบ้านเราก็เคยเป็นบาดาวีในเอเชียทางด้านเอเชียก็เคยเป็นบาดาวีนะ
สร้างสูง
ใช่ใช่
เคยเป็นคนที่ไม่มีอะไรเลยเหมือนกันพอตรงนู้นมีตึกทางนี้ก็ต้องมีบ้าง
อืม
แล้วก็มีบ้างจนกระทั่ง เข้าไปในซาอุดีเองอ่ะ
ถ้าเราสังเกตตอนนี้นะครับเมื่อก่อนจะเป็นป่าของป่าไม้ใช่ไหม
อืม
ตอนนี้เนี่ยจะเป็นป่าของคอนกรีต
คอนกรีต
เออ
คอนกรีตกับกับกับเหล็ก มาชาอัลลอฮ์
ใช่
มันคือมันเหมือนเหมือนป่าแต่ว่ามันเป็นป่าที่เป็นอีกยุคหนึ่งละ
อ่าใช่
เป็นป่าที่ไม่ใช่ป่าจริงๆแต่เป็นป่าในยุคของคอนกรีต
ก็มี
ของวิวัฒนาการอีกแบบหนึ่ง
ของเสา
คิดดูครับคิดดูนะระยะเวลาห่างเนี่ยแค่พันสี่ร้อยกว่าปีอะ เรามาดูการวิธีการสร้างตึกตึกหนึ่งเนี่ยเขาสร้างกันกี่ปีอะ
ถ้าเทคเทคโนโลยีที่แบบล้ำใช้ค่าจ้างแพงหน่อยอาจจะประมาณ สามสี่ห้าปีก็เสร็จ
สามสี่ห้าปีก็เสร็จแล้วนะคิดดูนะ
ที่สูงที่สุด
ในช่วงเวลาดังกล่าวเนี่ยจากที่แผ่นดินไม่มีอะไรเลย จากที่คนไม่รู้ด้วยซ้ำเรื่องของการสื่อสารคนไม่รู้ด้วยซ้ำเรื่องของโทรศัพท์ไม่รู้อะไรเลยแล้ววันเนี้ย มันมีอะไรเกิดขึ้นมาเยอะเราพวกเราเองก็อยู่บนตึกอ่ะ
ใช่
พวกเราเองก็อยู่บนตึกตอนเนี้ยทุกคนใช้ชีวิตอยู่บนตึกกันหมดเลย
ใช่
ใช่
มันมีนัยยะนะการสร้างเนี่ยไม่ใช่ว่าคนอยู่ดีก็จะมาแข่งกันสร้างอย่างเดียวอะมันต้องมีนัยยะต้องมีแบบตัวแรงผลักดันให้เกิดการสร้างเนี่ย คิดยังไงครับ นายฮาฟิซ
ครับผมก็นัยยะสำคัญในเรื่องของการแข่งกันแข่งขันกันสร้างตึกนะครับมันมีส่วนของความ มันเป็นความมนุษย์เป็นเป็นเป็นสิ่งที่เป็นพื้นฐานของมนุษย์คือการแข่งขัน
อืม
นะครับแข่งขันที่จะสร้างบารมีแข่งขันที่จะมีอำนาจเหนือผู้อื่นนะครับซึ่งกรณีเหล่านี้เนี่ย มันเกิดขึ้นไม่ใช่แค่ ในยุโรปนะครับในในประเทศอาหรับของเราก็เกิดเกิดสิ่งเหล่านี้เช่นเดียวกันนะครับ
อืม
การสร้างตึก เช่นที่ประเทศดูไบนะครับ การสร้างตึก ไม่สูงแต่ว่ามันยิ่งใหญ่มากการที่พยายามทำให้ทะเลสามารถเป็นผืนดินได้
อืม อืม
ซึ่งเป็นสิ่งที่ เป็นสิ่งที่คนทั่วไปก่อนหน้านี้คิดไม่ถึงว่ามันจะมีสิทธิ์เป็นไปได้หรือไม่ แต่สิ่งที่ประเทศดูไบเขาคิดที่จะทำเป็นสิ่งที่เป็นไปได้สูงมากนะครับ
อืม
เป็นการที่จะบอกว่าประเทศดูไบนี่แหละเป็นประเทศที่มั่งคั่งที่สุดเป็นประเทศที่
อืม
จะสามารถเป็นผู้นำของโลกได้นะครับอ่าประมาณนี้ครับ
ก็คือว่าอย่างที่น้องฮาฟิซพูดเนี่ยหมายความว่าการการแข่งขันกันสร้างตึกเนี่ยไม่ได้แข่งขันกันเฉยๆนะแต่มันมีมีแอบข้างในก็คือว่า
อืม
ยิ่งใครทำตึกใหญ่อ่ะมันเหมือนกับเป็นอำนาจเป็นบารมีเป็น
ใช่
เป็นบารมี
ความยิ่งใหญ่แสดงว่ามนุษย์เนี่ยกำลังโอ้อวดนะ
ใช่
อืม
มนุษย์กำลังโอ้อวดความยิ่งใหญ่ของตัวเอง มันเหมือนกับกลุ่มชนก่อนๆหน้าเนี่ยกลุ่มชนนบีฮูดนะครับ
ครับ
กลุ่มชนอาร์ตกลุ่มชนซามูด หรือว่ากลุ่มชนของฟิรอูนเองอ่ะที่สร้างเป็นพีระมิดสร้างสร้างเพื่ออะไรสร้างเพื่อให้มันดูยิ่งใหญ่ดูแข็งแรง
อืม
มันตรงตรงกับที่อัลลอฮ์ได้กล่าวในอัลกุรอานเลยนะครับ
ครับ
วะมาฮาซิลฮายาตุดดุนยาอิลลา
มาจาอุลกุรู
มาตาอุลกุรูร วะมาฮาซิลฮายาตุดดุนยาอิลตะฟาบัยนะกุมตะฟาคุรุบัยนะกุม
อ๋อครับ
ประมาณนี้ จะเป็นการแข่งขันระหว่างพวก พวกเขาเอง
ครับ
อืม
ผมนึกถึงหะดีษต้นหนึ่ง นะครับว่า มุมินเนี่ย เปรียบเสมือนตึก
ครับ
ตึกตึกหนึ่งก็ เปรียบเหมือนกันยังไงก็ จะยาชุดดุบะดุมอะลาบะ จะเป็น ส่วนหนึ่งเนี่ยจะ ค่อยค้ำค้ำยันค้ำจุนอ่า
คำจุนครับ
อีกส่วน
อืมนี่คือสิ่งที่เราได้จากจากเรื่องของตึกนะ
ใช่
นบีก็พูดว่ามุมินผู้ศรัทธาเนี่ยเปรียบเสมือนตึกที่มันเป็นเรือนร่างเดียวกันนะ มุสลิมคนหนึ่งจะจะมีความสำเร็จเนี่ย มันต้องมีฐาน ต้องมีการช่วยเหลือกันเป็นญะมาอะห์ใช่ไหมจะเป็นไปไม่ได้ที่คนคนหนึ่งจะไปอยู่ที่สูงโดยที่ไม่มีฐานไม่มีเสาไม่มีบ้านไม่มีประตูไม่มีหน้าต่างเลยอ่ะมันต้องแบบว่าเราต้องไปพร้อมๆกันแล้วก็ ยิ่งมุสลิมอยู่เป็นญะมาอะห์มันก็เหมือนกับ ประกาศอำนาจประกาศบารมีเหมือนที่คนมันสร้างตึกอ่ะ
อ๋อ
ใช่ไหมเหมือนที่คนมันสร้างตึก
ใช่ครับครับ
แต่ทีนี้ <coughs> ถ้าเปรียบได้ก็เหมือนกับเวลาเราเรียนหนังสือครับมุสลิมเนี่ยถ้าหากว่าคนคนหนึ่งเนี่ยเรียนหนังสือแล้วก็ออกห่างจากญะมาอะห์ แต่เขาต้องการที่จะมีสถานะที่สูงส่งมันจะไปสูงได้ยังไงมันต้องไปพร้อมๆกันกับญะมาอะห์กับพี่น้อง กับพี่น้องเพราะว่าถ้าหากว่า ส่วนหนึ่งที่เป็นอิฐ หรือเป็นเสาเพียงแค่ต้นเดียวมันมันหลุดออกไปอ่ะ
อ่ามันไม่แข็งแรงต้นหนึ่งเลย
มันไม่แข็งแรง ก็สังเกตดูได้ตามมหาลัย ชมรมไหนอ่ะที่มีสมาชิกเยอะแล้วก็มีส่วนร่วมในกิจกรรมเยอะชมรมนั้นแข็งแรง
แรง
มุสลิมจะอยู่ได้แต่ชมรมไหนเนี่ยต่างคนต่างอยู่อ่ะ
ใช่
มันไปไม่รอดนะ ชมรมมุสลิมอันนี้คือเห็นเห็นเลยนะครับว่ามันไปไม่รอด ในสังคมเหมือนกันน่ะในแต่ละแต่ละหมู่บ้าน ถ้าองค์กรอิสลามในองค์กรมุสลิมในหมู่บ้านนั้นๆเนี่ยไม่มีความเข้มแข็งเรื่องของญะมาอะห์อะงานกิจกรรมศาสนามันก็พร่องไปน้อยไป อาจจะอาจจะวัดได้จากการละหมาดก็ได้
อืม
ใช่
สังคมหนึ่งเราวัดได้นะว่าสังคมเนี่ยแย่หรือไม่แย่ดูที่การละหมาดเป็นญะมาอะห์ถ้ามาละหมาดญะมาอะห์เยอะก็แสดงว่ายังรักกันยังอะไรกันอยู่
ยังรักกันอยู่
แข็งแรง
แสดงว่าอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยสอนเราด้วยนะเรื่อง คือบางทีเราไม่รู้จะรวมตัวกันยังไง
ใช่
นอกจากจะต้องมีกิจกรรมพิเศษอะถึงจะรวมตัว แต่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยได้รวมเราวันหนึ่งห้าเวลา
เป็นเนะมะ
บังคับด้วยเป็นเนี่ยมันเป็นความเมตตาเลยนะ
เป็นเนะมะใหญ่มาก
ถ้าใครมาคิดดูดิต้องมาเจอกันตลอดห้าเวลาเนี่ย ถ้าทำได้เนี่ยผมว่าสังคมนั้นแข็งแรง เรื่องทะเลาะก็จะน้อย ยาเสพติดก็จะน้อย
ใช่
การศึกษาที่มันน้อยก็จะมีมากขึ้น
ใช่ก็เหมือนกับมีศาสนาอะไรมีศาสนาอะไรที่เจอกันแล้วทักกันโดยที่เราบางครั้งเราไม่ได้รู้จักชื่อเขาแต่เรามีความรู้สึกว่าเขาเป็นพี่น้องของเรา
ครับ ใช่
นอกจากศาสนาอิสลามใช่ไหมครับเช่นพี่น้องอ่ะเรารู้จักชื่อคนนี้สิ่งที่ความเป็นอิสลามทำให้เรามีความอยากที่จะรู้จักเขามากขึ้นอยากที่จะมีความสนิทสนมมากขึ้นเพราะว่าการที่เราสามารถอ่ะอย่างน้อยที่บางอาดัมพูดเมื่อกี้ครับอย่างน้อยในหนึ่งวันเราสามารถทำเป็นญะมาอะห์ในการละหมาดฟัรดูห้าเวลานะครับเราได้เจอกันห้าเวลาห้าเวลาในขณะที่ชาวอื่นที่ไม่ใช่ศาสนาอิสลามเขาไม่มีโอกาสแบบนี้นะครับเขาบางครั้งเขาต้องการกิจกรรมแบบนี้แต่จริงๆแต่ศาสนาเขาไม่ได้ส่งเสริมในเรื่องนี้
อัลลอฮ์ ครับ อืม ครับ
ศาสนาเขาไม่ได้มองเห็นในจุดนี้นะครับนี่เป็นข้อดีของศาสนาอิสลามของเรานะครับที่ที่เห็นความสำคัญของการอยู่กันเป็นญะมาอะห์
อืม
ที่เห็นความสำคัญของการที่จะทำให้สังคมนี้เข้มแข็งได้นะครับสังคมสังคมหนึ่งจะเข้มแข็งได้ก็เพราะมีรากฐานที่แข็งแรงอย่างที่บางอาดัมบอกนะครับถ้าฐานไม่แข็งแรงปุ๊บทุกอย่างมันจะรวนนะครับใช่
รวนแล้วก็กวนด้วย
รวนด้วย
นะ
ใช่
ก็คือแบบดูดูแบบสมมติถ้าไม่ใช่มุสลิมนะนะเวลาเขาจะสร้างกิจกรรมอ่ะมันเป็นกิจกรรมที่ดอลลาร์หมดเลย กิจกรรมอะไรอะตั้งวงดนตรี เสร็จแล้วก็มาร้องมาผู้ชายผู้หญิงมาเจอกัน
หาทางออกไม่เจอ
หาทางออกไม่เจออยากจะรวมอ่ะอยากจะทำกิจกรรมแต่ไม่รู้จะทำอะไร
อ่า
กิจกรรมอะไรครับ กิจกรรมอ่าไหว้พระ
ไว้พระไว้พระข้ามปี
ข้ามปีต่อชีวิตต่ออายุ
อ่า
กิจกรรมนู่นกิจกรรมนี่เยอะแยะเลยครับ ซึ่งมันเป็นถ้าเป็นดอลลาร์เนี่ยมันไม่ได้ทำให้ความมั่นคงของสังคมเกิดขึ้นอ่ะแต่มันจะทำให้เกิดความสูญเสียมากขึ้น
อืม
ถ้าถ้าการที่เรามาอยู่เป็นการอยู่เป็นญะมาอะห์น่ะ คืออย่างน้อยเราสมมติว่าวันหนึ่งถ้าเวลาที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ตั้งไว้เรามาละหมาดได้เจอกันทุกๆวันทุกๆเดือนทุกๆปี มันทำให้ สิ่งภายนอกจะมาทำร้ายยามเออจะมาทำลายญะมาอะห์เป็นสิ่งที่ยากมากเพราะว่าก็เปรียบเสมือนว่าถ้าสมมติว่าเราเรามีไม้หนึ่งไม้
ครับ
เราหักมันง่ายหนึ่งไม้มันหักมันง่ายแต่สมมติว่าเรามาไม้เป็นเป็นก้อนๆอ่ะ
แต่ถ้าไม้ขนาดนี้อะ อ่า
เป็นก้อนๆเป็นมัดใหญ่ๆอ่ะใครที่ไหนจะมาหักได้ครับ
ครับใช่แล้วเกิดเจอไม้หนึ่งไม้ขนาดนี้ครับ
ผมว่ายังหักได้นะครับ
ก็ยังง่ายกว่าหลายไม้
ถ้าหลายๆไม้คือคงหักไม่ได้ครับนั่นแหละคือถ้าถ้าเปรียบเสมือนว่าการอยู่เป็นญะมาอะห์มันสำคัญ
จริงๆนะเรื่องเนี้ยจริงๆนะคือถ้าหากว่าอยู่เป็นญะมาอะห์นะไอ้พวกที่อกหักเนี่ยไม่หัก
เออไม่หัก
ไม่มีทางหักอ่ะถ้าอยู่เป็นญะมาอะห์ เพราะจะไม่มี <laughs> ไม่มีเวลาไปสนใจเรื่องเรื่องนั้นอ่ะแต่ถ้าหากไปอยู่คนเดียวอ่ะไม่มีญะมาอะห์ก็ต้องไปนั่งธรรมชาติของมนุษย์ชอบผู้หญิงอ่ะ
เออใช่
อ่า
ก็ต้องไปตามเรื่องนี้อยู่แล้วสุดท้ายแล้วก็อกหักเพราะมีไม้เดียว
หักเขามีไม้เดียว
แต่ถ้าเกิดมีหลายไม้อย่างเงี้ยถามว่าจะอกหักเหรอเพื่อนมันก็คอยบอกเฮ้ย
พบพบมันแข็งแรง
ไม่
ใช
นะ
เขาเรียกว่าหักไม่ลงครับ
่ ไม่ลง
ใช่ใช่
หรือว่าไม่ยอมหัก
หักไม่ลงดีกว่า
อีกอีกประการหนึ่งที่นบีพูดก่อนหน้านี้ก่อนในเรื่องของการสร้างก็คือทาสเนี่ยลูกของทาส จะจะถูกกำเนิดมาแล้วก็เป็นนายเป็นนายของแม่ตัวเอง เรื่องนี้ก็เกิดขึ้นแล้ว
ใช่ในยุคไหนครับบัง
นักวิชาการบอกว่า ยุคหลังจากท่านนบีนะครับนักวิชาการบอกว่า เอ่อเรื่องเนี้ยมันหมายถึงว่าเขาตีความมาแล้วว่า บางครั้งเนี่ยกษัตริย์เนี่ยมีนางสนมเยอะ
อืม
เสร็จแล้วก็ไปมีไปมีลูก แล้วก็นางสนมคนนั้นนะก็ได้ขึ้นมาเป็นมเหสีมาแต่งงานด้วย
อืม
ก็มีสถานะที่สูงนะแต่ลูกที่ออกมาเป็นเชื้อสายกษัตริย์เนี่ย กษัตริย์ก็ต้อง ส่งต่อ
อ๋อ
สถานะให้กับลูกที่เป็นผู้ชายพอเป็นผู้ชายแล้วก็มีสถานะเหนือแม่ตัวเอง ก็มีเยอะ มีสถานะเหนือแม่ตัวเองแล้วก็เป็นคนที่ชี้วัดนู่นชี้วัดนี่แล้วก็มีอำนาจเหนือแม่ตัวเองก็มี คือก็เกิดขึ้นแล้วนั่นก็คือในระบบกษัตริย์นั่นเอง คือในระบบกษัตริย์นั่นเองที่ลูกมีอำนาจเหนือพ่อพอพ่อหมดหมดอำนาจหรือว่าลูกบางทีก็แข่งแย่งอำนาจจากพ่อด้วยต้องการที่จะให้พ่อตายแล้วตัวเองก็มีอำนาจแล้วตัวเองก็บังคับนู่นบังคับนี่แม้กระทั่งแม่ตัวเองเนี่ยก็ไม่เห็นควร คำว่าอำนาจเนี่ยมัน
มันมาปิดตา
ใช่มันมาปิดตาปิดหูปิดปากปิดจมูก ตาย
<laughs>
ตายใช่ไหม
คนคนหนึ่งมันมันจะทำได้ทุกอย่างแล้วบางเพื่อเพื่อสิ่งเดียวอำนาจที่ทำมันเขายอมทำทุกอย่างแม้กระทั่ง
ตาย อำนาจใช่ แล้วก็
คนใกล้ชิด
ถ้าเราไม่ดูระบบกษัตริย์นะดูแค่ระบบ สามัญชนธรรมดาก็มีนะลูกที่เกิดมาจากผู้หญิงคนหนึ่งแล้วก็มี มีความแกร่งกว่าแม่ตัวเองเนี่ยทำร้ายแม่ตัวเอง
อืม ใช่
อยากเล่นเกมจนกระทั่งต้องมาทำร้ายแม่ตัวเองเนี่ยฟังข่าวไหมที่ เป็นคลิปวิดีโอเลยนะเด็กคนหนึ่งนะตบหน้าแม่ตัวเองอะแล้วก็ขอตังค์ตบหน้าแม่ตัวเองแล้วก็ขอตังค์เอาตังค์มาจะไปเล่นเกมเอาตังค์มาเร็ว
อืม
แล้วแม่ในสถานะที่เป็นคนดูแลมาตลอดชีวิตอย่างเงี้ย แล้วก็โดนลูกที่เป็นเลือดเนื้อเชื้อไขเป็นตัวแทนที่จะอยู่บนโลกใบนี้ต่อไปอะเป็นคนที่จะมาขอดุอาให้ตัวเองเนี่ยแต่กลับมาตบมาทำร้ายแถวบ้านผมก็มีเพื่อนผมเองเนี่ย เดินไปแม่ไม่ให้ตังค์เตะเลย เตะก้านคอแม่สลบเลย
อืม
ก็มี แล้วมันเกิดขึ้นในสังคมที่เป็นมุสลิมด้วย
แพร่หลายมากบาง
ชัดเจนนบีกล่าว
ในในบ้านเราก็มีแบบนี้ลักษณะแบบนี้เยอะ บางครั้งคนติดยาเขา
ใช่
ต้องการที่จะเสพ
อืม
เขาก็เลยต้องขอตังค์พ่อแม่เขา ขอขอตังค์แม่เขาแม่เขาไม่ให้เขาต้องทำร้าย
อืม
เข้าของในบ้านนี่กระจุยหมด
อ่า
เพื่อซึ่งที่ได้มาเงิน
เหมือนในกรณีหนึ่งนะครับที่ ที่อ่าลูกที่เกิดมาไม่มีพ่อนะครับ
ครับ
ลูกที่เกิดมาไม่มีพ่อความรู้สึกของลูกคนนี้คือ อยากจะสูงขึ้น
อืม
เห็นแม่ต่ำต้อยมากนะครับเห็นแม่อยู่ในสถานะนี้คิดว่าแม่ต่ำต้อยพยายามที่จะยกตัวเองขึ้นมาพยายามยกตัวเองขึ้นให้สูงกว่าแม่นะครับโดยโดยมีความคิดว่า
อืม
เปรียบเสมือนแม่นี่เป็นคนใช้ของเขา
อืม
มีความรู้สึกว่าแม่ไม่ใช่ไม่ใช่เพียงแค่ มองมองแม่ไม่ใช่บุพการีแต่มองแม่เป็นเป็นผู้ที่สามารถ ทำให้เขาสูงขึ้นไม่ได้นะครับพยายามใช้ใช้งานแม่ประมาณนี้นะครับเป็นสิ่งที่
อืม
เกิดขึ้นเยอะมากเยอะมากในสังคมไทยเรานะครับ
เกิดขึ้น
สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นเยอะมาก
พูดถึงถ้าจะมองอีกมุมหนึ่งนะนบีพูดว่า เด็กที่เกิดออกมาจะมีอำนาจเหนือแม่แต่มองอีกมุมหนึ่งก็คือว่าสตรีในปัจจุบันเนี่ยค่าต่ำลง
อืม
ทำให้เด็กเนี่ยต้องมีอำนาจสูงกว่า แม่ยอมทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อลูก สตรีเนี่ยค่าต่ำลงเป็นกระทั่งโสเภณีเป็นกระทั่งนางบำเรอสมัยเนี้ยโสเภณีนะครับไม่ใช่ไม่ใช่แค่
อืม
คนอายุเยอะนะเหมือนแต่ก่อนแต่เด็กที่เรียนมหาลัยเองอ่ะ
อืม
อยากได้ตังค์อ่ะ
ใช่เคยที่
อืมครับ
แต่คิดว่าแม่ตัวเองอ่ะไม่มีไม่มีค่าอะไรที่จะมาให้
ของอินเดีย
มาเอาตังค์มาให้ตัวเองอ่ะ
อืม
ใช่ไหมแล้วก็ไปหาตังค์ด้วยกับการเป็นพวกเนี้ยและค่าของผู้หญิงต่ำลงเนี่ยแน่นอนพอค่าผู้หญิงต่ำลงเนี่ยลูกที่เกิดออกมามันก็ต้องสูงขึ้นแน่นอน มันก็เลยดูว่าลูกเนี่ยมีอำนาจเหนือแม่
อืม
มองไม่เห็นค่าของแม่อย่างที่ฮาฟิซพูดเนี่ย นี่คือเกิดสิ่งที่เกิดขึ้นใน ใน ในปัจจุบัน
เราจากจากการที่เราดูสถิติแล้วบางนะมันจะมีที่ว่าสมัยก่อนมันจะไม่มีกลุ่มเรียกร้องสิทธิสตรี
ครับ
เดี๋ยวนี้นี่มีหมดกลุ่มเรียกร้องสิทธิสตรีมีทั่วบ้านทั่วเมือง มันเหมือนว่าตอนนี้สตรีอ่ะเขาดูว่าเป็นคนที่ต่ำต้อยอ่ะด้อยกว่าผู้ชาย จึงต้องมีกลุ่ม
เขา เขาเรียกร้องไปเพื่ออะไร
เออ เขาเรียกร้องเพื่อที่จะให้สิทธิเท่าเทียมกับผู้ชาย เพื่อที่จะมีสิทธิทุกอย่างแบบอยู่ในความเท่าเทียมซึ่งกันและกันเขาถึงได้ออกมาเรียกร้อง
ผมมองนะทำไมทำไมปัจจุบันนี้ผู้ชายตกงานเยอะรู้ไหมส่วนใหญ่แล้วผู้หญิงทำงาน
ใช่ใช่
ทำไมรู้ป่ะ ก็ผู้หญิงไปทำงานหมดแล้วอ่ะ
อืม
คือตำแหน่งที่ผู้ชายควรจะทำ
อืม
ไม่ได้ทำ
ผู้หญิงไปแย่งละ
ผู้หญิงไปลงลงลงแล้วก็เดี๋ยวนี้คือ เจ้าของบริษัทอ่ะ จะจ้างใครจ้างผู้หญิงดีกว่าหนึ่งผู้หญิงอะนะอยู่ใต้อานัตได้สองมีสรีระที่สวยมองได้ตลอดทั้งวัน
อ่า
สาม ใช่ไหมไอ้เรื่องนี้ด้วยเนาะมี
มีความอดทนสูง
มีความ
ความอดทนสูง
ความละเอียดในการทำงาน
แล้วก็โดนข่มเหงง่าย
อ่า
ไม่เหมือนผู้ชายผู้ชายเดี๋ยวต่อยเอาอะไรเงี้ยแต่ผู้หญิงเนี่ยพูด
อ่า
ใช่
ถึงไม่ได้ก็เลยรับรับพอผู้หญิงไปอยู่ในงานผู้ชายจะไปอยู่ไหนอะครับ
อืม
ต่อไปนะครับผู้หญิงเนี่ยจะมาขับรถรถแมคโครรถแทรกเตอร์ประมาณนี้
ดีแล้ว
มีนะ
ขับแท็กซี่ขับวินมอไซค์เนี่ยมีหมดแล้วตอนนี้
อืม
คือถ้าไปดูในสมัยนบีเนี่ย สมัยนบีเนี่ยผู้หญิงไม่ทำงาน
อืม
ผู้หญิงไม่ต้องทำอะไรเป็นหน้าที่ผู้ชายที่จะเข้ามาทำงาน มันอยู่ในความสมดุลนะเพราะผู้ชายมีกำลังในการทำงานมากกว่าผู้หญิงแล้วก็ดูแลทุกสิ่งทุกอย่างแต่พอโลกมันเปลี่ยนอะโลกให้ผู้หญิงมาทำงานมากขึ้นน่ะ ไอสิทธิสตไอสไอสิทธิสตรีเนี่ยมันเกิดจากตรงเนี้ยแหละพอผู้หญิงมาทำงานมากขึ้นมันเห็นปัญหา
อืม อืม
ซึ่งแต่ก่อนผู้หญิงไม่เคยเห็นปัญหา
อืมใช่ใช่
อ่า
ผู้หญิงเคยอยู่ในบ้านปัญหาคือครอบครัว
อืม
ปัญหาคือสิ่งที่อยู่ในบ้านเท่านั้นไม่มีปัญหาที่อยู่ข้างนอกนอกจากภาวะสงครามผู้หญิงออกมายิงธนูออกมาอะไรได้แต่ถ้าเกิดภาวะปกติปัญหาผู้ชายต้องแก้ข้างนอกแต่มันอยู่ในบ้านพอวันนี้ผู้หญิงออกมาทำงานกันข้างนอกบ้านผู้หญิงเห็นปัญหาสังคมอ่ะผู้หญิงเห็นนู่นเห็นนี่อยากจะแก้ปัญหา
อืม อืม
แต่ความการแก้ปัญหาจริงๆแล้วอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ธรรมชาติผู้ชาย
อืม
ให้ผู้หญิงเป็นผู้ที่เสนอแนะได้แต่ไม่ให้ออกมาเป็นการตัดสินเพราะความรู้สึกของผู้หญิงถ้าถามว่าถ้าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาวางกฎว่าต้องตัดมือเนี่ย ถามว่าผู้หญิงผู้หญิงจะให้ตัดมือครับ ถ้าผู้หญิงเห็นว่าเออมีคนกำลังจะโดนลงโทษให้ตัดมือเงี้ย ผู้ชายเนี่ยเด็ดขาดอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสั่ง แต่ตัวผู้หญิงเองในกลุ่มที่ยิ่งไม่ใช่มุสลิมด้วยนะโหยรุนแรงป่าเถื่อน
อ่า
ต้องสิทธิมนุษยชนเข้ามากำกับ เนี่ยถ้าหากว่าผู้หญิงมีส่วนร่วมในกระบวนการตัดสินปัญหาหรือว่ากระบวนการแก้ไขปัญหาสังคมอ่ะมันก็จะมีภาวะหัวใจอ่อนไหว เข้ามามีความรู้สึกเกี่ยวข้องด้วยแล้วมันเกิดเกิดเกิดความอะไรครับเกิดความ ไม่สมดุลเกิดความอ่อนแอเรื่องของกฎหมายที่เป็นอยู่ ส่วนหนึ่งนะส่วนหนึ่ง ก็เยอะแล้วกับเวลาของเราครับ มีอะไรฝากพี่ๆน้องๆไหมครับกับ มหิดลครับวัชมหิดลครับ Channel
ครับ
ต้องมีไว้
ไม่ต้องมีไว้ครับ
ครับ
ต่อแล้ว
ก็นะครับสำหรับรายการมหิดลคลับ Channel นะครับ ก็มีเป็นรายการเป็นเป็นเทปแรกนะครับ ที่เราออกอากาศ ซึ่งจะมีอาจจะมีการติดขัดเล็กน้อยนะครับ เพราะประสบการณ์เราน้อยด้วย แต่สิ่งที่มากกว่าประสบการณ์คือความตั้งใจจริงนะครับ ที่เราอยากอยากมาทำทำงานตรงนี้นะครับ อยากเผยแพร่ความรู้ในสิ่งที่เรามีถึงแม้ว่ามันจะน้อยก็ตามนะครับ อยากจะแชร์ประสบการณ์นะครับ ก็อยากฝากรายการนี้ไว้ในจิตใจของท่านด้วยนะครับ
พบกันใหม่ในรายการ
พบกันใหม่ในรายการในคราวหน้านะครับ
ตอนหน้า
ถ้ามีโอกาสรายการมหิดลคลับ Channel
มหิดลคลับชนะ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. He was a guide for all people and a mercy to the universe. Was a guide for all people.